นั่นเป็นภาพรวมที่ทางจังหวัด
ที่ เอาไป กลาง ว่า หนึ่ง
สำริดนั่นเป็นภาพรวมที่ทางจังหวัดตั้งไว้นะคะ สถานศึกษาแต่ละแห่งจะทำอย่างไรเพื่อที่จะเดินให้ถึงจุดหมายตรงนั้นคือ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น เราก็มาดูสถานการณ์ปัจจุบันข้อจำกัดโรคระบาดไม่สามารถที่จะจัดออนไซต์ได้แน่นอนครูกับผู้เรียนโอกาสที่จะพบกันได้ง่าย เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะจะพบกันผ่านอากาศ
แมน
จะได้รู้ว่างานที่เราทำเป็นที่สนใจของคนอื่น เพียงใดเราจะดูว่ามีคนจะใช้แบบทดสอบของเราเนี่ยนำไปเล่นเกมกี่คนนะคะเราจะดูว่า จะมีบทเรียนไหนที่เป็นบทเรียนยอดนิยม เพราะฉะนั้นครูแต่ละคนก็ สามารถที่จะหนึ่งใช้งานของเราที่เราผลิตขึ้น แล้วก็ใช้งานของครูคนอื่นที่เขานำขึ้นมาแชร์ไว้นะคะไปใช้ เพราะฉะนั้นในชุดแบบทดสอบทั้งหมดที่เราได้ทำขึ้น เราทำหนึ่งวิชา แต่เราสามารถที่จะหยิบวิชาของคนอื่นมาใช้ได้ทั้งหมดเลย
สมมุติว่าปิดหน้าจอแล้วก็เปิดขึ้นมาเฮ็ดได้ไหมครับ มีบ่ครับ เมื่อบ้านเราลืมบ่ มันจะเป็น nickname แล้วก็ จอยเกมนะคะ ก็ให้นักศึกษาเข้าไป พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็กด จอยเกมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะพาสาธิตนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ รอรหัสพิมพ์ก่อนนะคะ
เปิดห้องแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามา เพื่อนที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าให้เป็นนักศึกษาที่อยู่ตามที่ต่างๆนะคะ แต่ละคนจะต้องเปิดห้องเป็น นะคะ เปิดห้องแล้วก็เชิญนักศึกษาเข้า